สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เจ็ดจังหวัดอุบลราชธานีเป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาคสังกัดกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขมีการกำหนดวิสัยทัศน์คือเป็นองค์กรชั้นนำในระดับนานาชาติที่สังคมเชื่อถือและไว้วางใจเพื่อปกป้องประชาชนจากโรคและภัยสุขภาพด้วยความเป็นเลิศทางวิชาการภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พันธกิจได้แก่ หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์และพัฒนาองค์ความรู้ด้านการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคและภัยที่คุกคามสุขภาพให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ที่รับผิดชอบ สอง สนับสนุนการพัฒนามาตรฐานและรูปแบบการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคและภัยที่คุกคามสุขภาพ สาม ถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค และภัยที่คุกคามสุขภาพ ให้แก่หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนองค์กรปกครองท้องถิ่นและประชาชนในเขตรับผิดชอบ สี่ ประสานและสนับสนุนการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ห้า สนับสนุนการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคบริเวณชายแดน หก เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคและภัยคุกคามสุขภาพของพื้นที่ เจ็ด ปฏิบัติงานร่วมหรือสนับสนุนการปฏิบัติการของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือได้รับมอบหมาย จังหวัดในเขตรับผิดชอบมีเจ็ดจังหวัดได้แก่ จังหวัดในเขตตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขที่สิบเอ็ด มีสามจังหวัดได้แก่ จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหาร จังหวัดในเขตตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขที่สิบสาม มีสี่จังหวัดได้แก่ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดยโสธร
กลุ่มงานในสังกัดได้แก่
หนึ่ง กลุ่มพัฒนาวิชาการ สอง กลุ่มระบาดวิทยาและข่าวกรอง สาม
กลุ่มปฏิบัติการควบคุมโรคและตอบโต้ภาวะฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุข
สี่ กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ ห้า กลุ่มพัฒนาภาคีเครือข่าย หก กลุ่มบริหารทั่วไป เจ็ด กลุ่มพัฒนาองค์กร แปด กลุ่มแผนงานและประเมินผล นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานที่ตั้งอยู่นอกสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เจ็ดได้แก่ ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ เจ็ดจุดหนึ่ง อุบลราชธานี ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ เจ็ดจุดสอง มุกดาหาร ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ เจ็ดจุดสาม สกลนคร นิคมอำนาจเจริญ ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศท่าเรือจังหวัดนครพนม ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามจังหวัดนครพนม ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหาร ด่านท่าเรือจังหวัดมุกดาหาร ด่านช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานี และด่านช่องสงำจังหวัดศรีสะเกษ เรามีค่านิยมขององค์กรที่ใช้ร่วมกันคือ เราจะยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมและจริยธรรม เราจะให้บริการที่ดี เราจะสั่งสมความเชี่ยวชาญ เราจะมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน เราจะมีน้ำใจเปิดกว้าง เป็นพี่เป็นน้อง เราจะทำงานร่วมกันเป็นทีม
การทำงานของสำนักงานป้องกันโรคที่เจ็ด ก็เพื่อให้ผู้ใช้บริการ มีความพึงพอใจสูงสุด มีผลผลิตของหน่วยงานที่เป็นรูปธรรม ส่งผลลัพธ์ต่อการดำเนินงานในพื้นที่ รวมถึงมีการประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ ตั้งแต่ระดับจังหวัด อำเภอ ตำบล อบต และชุมชน
สครเจ็ดห่วงใยอยากเห็นคนไทยสุขภาพดี